เอากรรไกรมาตัดขนหมาเห็นไหมเนี่ยมันเปื้อนหมดแล้วเนี่ย แล้วตัวเองก็ตัดกระดาษทั่วบ้านเลย ถ้าวันหลังเรนเจอร์ทำอีกนะ หรือว่าวันนี้เลยดี ตาแมนจะไปไว้ที่ดงขโมดให้ผีชุดดำ ทีหยดสามเลยนะเว้ย รอบนี้เนี่ย เอาไหม ไม่มีใครอยู่ด้วยเนี่ย เอาไปทิ้งไว้แล้วก็บอกว่าเรนเจอร์หายตัวไป แล้วเรนเจอร์ก็โดนผีชุดดำผีชุดดำเอาไปอยู่ด้วย แล้วเรนเจอร์ไม่ได้กลับมาบ้านเลย เอาไหมแบบนี้งั้นก็มาเก็บของตัวเองทุกอย่างเลย ตัวเองอย่าทำอีกนะ โอเคไหม ตัวเองไปปัดนั่นเลย ฝุ่นเศษฝุ่นนะตัวเองไปตัดนะตัวเองไม่ต้องร้องไห้ ถ้าร้องไห้ผีชุดดำจะมานะเดี๋ยวอ้วกเดี๋ยวอ้วกไปอ้วกข้างนอกก่อน ถ้าไม่ทำตัวเองเก็บของให้หมด บนที่นอนด้วยตัวเอง เนี่ย ตัดเยอะเลยเนี่ย เอาไปเก็บ ไปก่อนที่ตาแมนจะ ใจร้อน รู้จักไหมดงขโมดนะ จะทำอีกไหม จะทำอีกไหม ไม่ทำอีกแล้วใช่ไหม รอบหน้าสัญญาถ้าทำอีกตาแมนเอาไปไว้ดงขโมดโอเคไหม อ่ะชนมือถ้าสัญญา <laughs> โดนแน่ โอเค อย่าให้เห็นอีกนะ โอเคนะ โอเคนะ ครับผม เก็บเลย ไป